มีการแจ้งเตือนครับผมเห็นอยู่แต่ผมรู้สึกว่าการแจ้งเตือนมันไม่ชัดเจนและอาจจะช้าเกินไปเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะว่ามีฝนตกเยอะตกมากซึ่งมากกว่าปกตินะฮะมากกว่าปกติสาม
อ่า ครับ
สองสามเท่าอ่ะของที่เคยตกอยู่นะหกร้อยมิลลิเมตรซึ่ง
ครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย มันต้องพยากรณ์อากาศ
ครับ
ต้องมีเครื่อง ตรวจวัดอากาศพยากรณ์แล้วมันถึงมันต้องมีเรดาร์ตรวจไปบนท้องฟ้าบนก้อนเมฆด้วยเห็นแล้วเนี่ยเมฆกำลังเคลื่อนมาเนี่ย
ครับ
และคาดว่าฝนจะตกมากขนาดนี้เนี่ย มันต้องมีความ มีใช้คำว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วต้องไปเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ปภ ผู้ว่าราชการจังหวัดท้องถิ่นต่างๆเฮ้ยน้ำมันจะมากกว่าปกติ
ครับ
คุณต้องเตรียมแผนรับมือมีแผนป้องกันอย่างไรซึ่งที่ผมติดตามเนี่ยดูในบางคลิปบางข่าวเนี่ยยังเหมือน ใช้ชีวิตกันปกติอ่ะเหมือนน้ำท่วมเหมือนทุกปีนะทั้งที่ กรมอุตุหรือว่านักวิชาการที่เขาพยากรณ์อากาศเขารู้แล้วว่า รอบนี้มันหนักกว่าปกติ
บางท่านนี่โพสต์เตือนตั้งแต่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน
ใช่มีคนเตือนด้วยแล้วกลายเป็นว่าหน่วยหน่วยงานไปบอก
กรมอุตุไปบอกบิดเบือน
กรมอุตุกันไปบอกเองว่าเนี่ย fake news
ครับ
ซึ่งซึ่งแสดงว่ากรมอุตุเนี่ยไม่ alert หรือว่าไม่ไม่ตื่นตัวซึ่งจริงๆเขาเป็นด่านแรกนะครับ
ครับ
กรมอุตุนี่เป็นด่านแรกที่จะต้องต้องบอกข้าราชการบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเฮ้ยวันนี้ฝนมันจะมากกว่าปกติ
ครับ
สามร้อยปีที่บอกคือมันเยอะจริงๆอะผมเห็นตัวเลขผมยังตกใจเลยเฮ้ยขนาดนี้มันสองสามร้อยก็ท่วมแล้วหาดใหญ่อันนี้มาหกร้อยในเวลาวันสองวันเนี่ยมันมันเป็นมัน
ครับ อืม
มันต้องแจ้งเตือนประชาชนแจ้งเตือน ท้องถิ่นให้เขาเตรียมอพยพผู้คนหรือมีแผนรับมือแล้วซึ่งอันนี้ผมเป็นเรื่องว่าที่มันขาดหายไป
ครับ อืม
ขนาดวันที่เราดูข่าววันวันที่ท่านนายก
เนี่ยฮะ
หรือรองนายกหรือนักการเมืองเนี่ยเข้าไปลงพื้นที่ในช่วงแรกๆที่เริ่มท่วมอ่ะ
ครับ
เขายังเหมือนแบบแค่ไปนั่งรถ
อ่ะใช่ฮะ
เยี่ยมชาวบ้านไปแจกของไปดูไปผัดข้าวผัดอะไรกันคือไม่มีความรู้สึกเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ความผิดอยู่ที่ใครอ่ะ
อืม
ผมว่าท่านนายกหรือนักการเมืองที่ไปเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดนี้
ครับ
แต่นักวิชาการ
อืม
ทั้งกรมอุตุ
หน่วยงานที่รับผิดชอบ
เออปภ
อืม
สทนชทำไมคุณไม่ศึกษาไม่มีโมเดลเหรอ
ครับ
ดูพื้นที่ว่าฝนตกขนาดนี้ในแต่ละพื้นที่เนี่ยน้ำมันจะไหลลงมาเนี่ย
อืมอืม
แล้วมันจะทำให้ ระดับน้ำในพื้นดินมันสูงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
มันคำนวณได้ครับ
อืมอืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ขาดหายไป
ครับ
คำนวณได้
คำนวณได้ครับ
ตอนผมเป็นรัฐมนตรีผมไปลงมาหลายพื้นที่เนี่ยเขาทำระบบที่เรียก Smart City เนี่ยเขาจะต้องมีระบบวัดปริมาณฝนวัดระดับน้ำในในพื้นดินว่า
ครับ
ถึงจุดที่ต้องอพยพจุดที่ต้องระวังมันจะมีการทำพวกนี้หมดเพราะมีการ
ครับ
mapping ซึ่งหาดใหญ่ผมเชื่อว่าก็มีการทำมาระดับหนึ่งแต่ถึงวันนี้สิ่งต่างๆนี้มันหยุดไปหรือมันหายไป
ครับ